พุงใหญ่ขึ้นเพราะไปสลายไขมันด้วยความเย็นจะเป็นยังไงมาดูเคสนี้กันครับเคสตัวอย่างเป็นเคสผู้ชายอายุน้อยมีปัญหาเรื่องมีพุงหมาน้อยเกิดความไม่มั่นใจขึ้นก็เลยไปหาวิธีในการแก้ปัญหาพุงหมาน้อยจบด้วยการใช้พลังงานความเย็นในการสลายไขมันหลังจากทำไปพบว่าพุงหมาน้อยเนี่ยไม่หายไปเลยแต่ว่ามันกลับโตขึ้นอีกพอผ่านไป3เดือน6เดือนตัวก้อนที่ตรงท้องล่างเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆร่วมกับมีอาการเจ็บร่วมด้วยเลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเลยมาปรึกษากับเราภาวะนี้หมอเรียกว่าเป็นภาวะ PAH หรือเรียกว่าเป็น paroxysmal adipose hyperplasia เกิดจากการที่ตัวเซลล์ไขมันเนี่ยเจอความเย็นแทนที่เขาจะตายนะครับเขาไม่ตายเขากลับโตขึ้นทำให้ตัวเซลล์ไขมันเนี่ยโดนกระตุ้นด้วยความเย็นแทนเขาจะมาด้วยอาการที่ว่าลักษณะไขมันที่โตเนี่ยจะหน้าตาเหมือนตัวเครื่องที่นาบกับท้องเลยร่วมกับมีอาการแข็งแล้วก็เจ็บด้วยซึ่งภาวะนี้ถามว่าพบได้บ่อยหรือเปล่าก็ตอบว่าพบได้น้อยมากโอกาสเจอเนี่ยน้อยกว่า 1% คนไข้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการสลายไขมันด้วยความเย็นมีภาวะแทรกซ้อนแบบนี้อยู่เคสนี้ก็มาปรึกษากับเราผมจึงแก้ไขปัญหาด้วยการสลายไขมันด้วยเครื่อง Vaser นะครับร่วมกับการดูดไขมันแล้วก็ทำกระชับผิวด้วย J Plasma ผลลัพธ์หลังทำบริเวณพุงหมาน้อยและบริเวณที่เป็น PH เนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้นคนไข้ได้หุ่นแล้วก็ได้เอวที่พอใจได้ผิวที่กระชับกลับมาครับผมใครที่ดูคลิปนี้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องพุงหมาน้อยสามารถปรึกษากับหมอได้ที่ AM International Hospital ครับ